เพิ่งขึ้นเนี่ย อืม ของไอ้กำลังขึ้นในห้าวิเนี่ยเพิ่งขึ้นเนี่ย สวัสดีทั้งหกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ เอ เค คา สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นนะครับผม นี่อาจจะการจราจรติดขัดนิดหน่อยนะครับ ไม่นิดหน่อยดีกว่า รถติดมาก ก็วันนี้ก็ทำการไลฟ์ให้เร็วหน่อยนะครับ เนื่องจาก เราอาจจะเปลี่ยนช่วงนี้หน้านี้เราอาจจะเปลี่ยนมาไลฟ์เวลานี้นะครับ เพราะว่า นี่สี่โมงนะครับ ไม่เหลือแดดแล้วนะสี่โมงครึ่งตอนนี้ เสมือนท้องฟ้าวิกฤตแปรปรวนทันใดแล้วนะครับ วันหนึ่งตกไม่รู้กี่รอบนะครับ เพราะว่ามันเป็นมรสุมเนาะอ่าวันนี้เราอยู่กับ เอ็ม จี สาม นะครับ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัวนี้เป็นตัว X Sunroof หรือที่ง่ายก็คือเรียกตัว X Two Tone นั่นเอง เพราะว่าตัว Two Tone จะมี Sunroof อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นรถ เอ็ม จี นะ เอ็ม จี กล่าวกันง่ายๆเลยก็คือว่าเป็นแบรนด์ของประเทศอังกฤษ แต่ว่า โดนจีนซื้อเข้ามา แล้วก็มาผลิตใน ประเทศจีน แต่นำเข้าและจัดจำหน่ายในประเทศไทยโดยบริษัท ซี พี นะครับ ก็คือว่าถ้าถามว่าความมั่นคงของแบรนด์ก็โอเคในระดับหนึ่ง จะสังเกตได้ว่าตัวนี้นะครับ Two Tone ตัวนี้จะไม่ได้ wrap สติกเกอร์ถึงแค่นี้แล้วนะ เห็นได้เพราะว่าธรรมดาตัวก่อนหน้านี้โฉมก่อนหน้านี้เขาจะ wrap สติกเกอร์ถึงแค่ขอบนี่ตัวนี้ยังเป็นสีขาวอยู่เลย อ่า แต่ตัวนี้ก็คือเป็น two-tone ก็คือครึ่งครึ่งเลย ใช่ครับ ตัวนี้ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ได้รถปี สองพันสิบเจ็ด ด้วย รถปีใหม่ด้วย อืม เป็นรถที่มีออปชั่นเกินราคาจริงๆนะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด รถเพิ่งกี่ปีเองอะรถเพิ่งห้าปีเอง ห้าปีมีซันรูฟมีจอให้เบาะหนัง รถเกียร์ออโต้วิ่งน้อย แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เป็นรถมือเดียวเชียงใหม่ด้วยนะครับ เรามาดูภายนอกกันพอสมควรแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งที่เขาให้มาล้อแม็ก two-tone แล้วก็หลังคา two-tone แล้วก็ตัว ducktail ที่ เป็น สปอยเลอร์แหละ แต่ก็คือว่าห้าประตูจะเรียกว่า ducktail ก็เหมือนตูดเป็ดละครับ อืม อ่าเข้ามาชมข้างในกันต่อ ตัวนี้ครับ เอ็ม จี เป็นระบบเกียร์แบบเขาเรียกเกียร์สามเหลี่ยม หรือพื้นฐานมาจากรถสมัยก่อนที่คนเขาเคยคุยกันว่าเป็นรถสัญชาติอังกฤษที่จะใช้เกียร์แบบเกียร์ เกียร์นกขมิ้น
เกียร์อนาล็อก
ซึ่ง ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจ ในระบบนี้มากเท่าไหร่
เกียร์แบบ
แต่ถามว่ามันขับสนุกไหม ยอมรับเลยครับ ขับทางไกลสนุกมาก เอ็ม จี รุ่นนี้ เพราะว่าเขามี manual ให้เล่นด้วย ขึ้นดอยขึ้นเขาอะไรแบบ สนุกเลยอะขับแบบวิ่งดี ช่วงล่างแน่น อ่า เครื่องอัตราเร่งก็ดีครับ เพราะว่ายิ่งเป็นโหมด manual ยิ่งสนุก ที่สำคัญตัวนี้ไมล์เพียงหกหมื่นเองรถห้าปี วิ่งปีละหมื่นสอง ใช่ครับ น้อยมาก ปีละหมื่นสอง จอนี้นะครับ ติดอ่าไม่ได้เป็นจอติดตั้งมาจากโรงงานนะ โรงงานจะไม่มีตัวนี้ให้ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าลูกค้าสามารถ built-in ออกจากศูนย์เลยก็ได้ หรือว่าจะมาติดที่หลังก็ได้ เขาให้วิทยุไม่น่าเกลียดเลยนะครับ วิทยุมีลำโพงหกตัวนะ ก็จะมีตัวขับแหลมให้ด้วย ส่วนตัวนี้นะครับ X จะมีมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายไว้ควบคุมจอ ได้ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ อ่า เพลงเพราะอ่ะเราฟังเพลงกันได้ไหมแอร์เป็นแอร์กึ่งดิจิตอลนะครับ ก็คือว่า ยังไม่ใช่แอร์ออโต้แต่ว่าค่าแสดงผลกับการปรับเป็นดิจิตอลแล้ว ก็คือสามารถปรับเพิ่มลดได้ อ่า แล้วก็ผมงงอย่างนึงนี่ ปุ่มล็อกนะครับ จะมาอยู่ตรงนี้ ใครไม่เคยขับ เอ็ม จี จะไม่รู้เลยว่าปุ่มล็อกปลดล็อกจะอยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็มีโหมดให้นะครับ เป็นโหมดสปอร์ต ก็คือว่าไว้ขับเพื่อความสนุกสนาน ดูเกียร์ดูเกียร์อ่ะอันนี้ บวกขึ้นบวกลงเองได้นะครับ เพราะมันจะมีตากล้องจะสลับไปสลับมาเดี๋ยวผมอธิบายดีกว่า มันจะมีเลขขึ้นที่หน้าจอตรงนี้ ถ้าเป็นตัว A ก็คือเป็นออโต้ เป็นเกียร์ออโต้ครับ แต่ถ้าดันกลับไปอีกทีนึง ให้ไม่มีตัว A ขึ้น ก็จะเป็น manual โยกขึ้นโยกลงเอง
ที่อันนี้
ใช่ครับผม มันก็จะขึ้นเป็นหน้าจอ ถ้าไม่มีตัว A ก็คือ manual ถอยหลังก็ดึงเข้ามาแค่นี้ครับ ทุกการกระทำท่านต้องเหยียบเบรกนะครับ ไม่งั้นเกียร์จะไม่เปลี่ยน อ่า นี่ผมเหยียบเบรกอยู่ใช่ นี่ก็ยังมีกล้องถอยให้ด้วย
อ่ารู้สึกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอบคุณครับ
นะครับ
อ่าโอเคครับ
โอเคครับ อ่า ในจออาจจะเห็นกล้องสั่นแปลกๆนะครับ เนื่องจากไม้กับกล้องติดกันนะครับ อ่า เข้าเกียร์ว่างเราดึงเบรกมือปุ๊บกลับมาเป็นเดิม
แหม
ตัวนี้
ช่วงนี้มีปัญหาครับ
กล้องเหรอครับ
คนนะครับพี่
ก็ นี่ตัวปิด traction control อ่า สวยงามตามท้องเรื่อง
แบตมันอ่อนครับพี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆนั้นเดี๋ยววันนี้เราปิดกันในรถเลยดีกว่าก็คือว่ารถ เอ็ม จี นะครับเรามีสถาบันการเงินทุกสถาบันรองรับนะโดยเฉพาะที่ได้ดอกถูกด้วย ถ้าลูกค้าอยากจัดเต็มก็จัดเต็มให้ได้ถ้าอยากได้ดอกถูกเราก็มีธนาคารที่ได้ดอกถูกตัวนี้ก็คือ อยู่ที่ เอ เค คา สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นนะครับ เอ เค คา มีสาขาบ่อหินแล้วก็มี ไอคา หลังพายัพแล้วก็มี A plus ลำพูนตัวนี้ก็คือเป็นในเครือ เอ เค คา Group ส่วน อ่า เว็บไซต์ของเราเราอยากจะฝากเลยเมื่อวานลืมเว็บไซต์ ก็คือ prince car center dot com อันนี้ก็คือแยกออกมาเลย เมื่อวานลืมเว็บไซต์เฉยเลยแล้วก็ เอ เค car center dot com นะครับเป็นเว็บไซต์ที่รวมสามเต็นท์แล้วก็ จะมีเพจ Facebook นั่นเองก็คือ เอ คา หน้าปิ้นแล้วก็ Facebook เอ คา หน้าปิ้น YouTube Channel TikTok ไอ จี เอ คา หน้าปิ้นนะครับ ไลน์ at cnx underscore uscar แล้วก็มีเบอร์อยู่หน้าเพจไม่ว่าจะเป็นเบอร์คุณบิ๊กหรือเบอร์ผมโทรเบอร์ไหนก็ได้นะครับอยู่หน้าเพจสามารถโทรเข้ามาได้ ตลอดสิบแปดชั่วโมง
อ๋อโอเค
เพราะว่าถ้าบางวันอาจจะหลับลึกๆอาจจะไม่ได้รับโทรศัพท์ก็ได้ครับผม อ่าก็ ฝากไว้ด้วยกับตัว เอ็ม จี สาม X Sunroof Two Tone นะครับตัวนี้เอาง่ายๆก็คือเดี๋ยวเดี๋ยว เราเปิดโชว์หน่อย เฮ้ยเดี๋ยวมันเปิดเองไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ ขอโทษครับ
พลาสติกยังอยู่เลยครับนี่เป็นไงโอ้โห นี่ตัวนี้ก็คือซื้อไปลดราคาสองแสนกว่าครับเอาไปขึ้นดอยขึ้นดอยนั่งบนหลังคาถ่ายรูปก็คุ้มแล้ว
สวย
ใช่ ได้รูปได้วิวสวยๆมาครับหรือไม่ก็สำหรับไฟก็ไฟไปเตาะสาวน้อยครับก็คือจะพาขับรถขึ้นดอยขับรถขึ้นดอยแล้วก็ไปดูดาว
ไม่ไม่ไม่มีครับ
อ่ะนอนจับมือจับนู่นจับนี่แล้วก็พาลงดอย
ดูดูแต่พระอาทิตย์ครับ
นี่โอ้โหอยู่ยันวางเนี่ยเหรอเกินไปอ่ะโอเคครับยังไงก็ขอบคุณด้วยละกันเพราะว่าตอนนี้อุปกรณ์เราแบตจะหมดแล้วกลัวมันดับไปก่อนกลัวมันจะตัดไปก่อน
มีปัญหา
พอดีชาร์จแบตไม่เข้าครับขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามาชมถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรสอบถามเข้ามาได้มีข้อสงสัยอะไรถามเข้ามาได้หรือว่ามีอะไรที่จะติชมแนะนำก็ปรึกษาเข้ามาได้นะครับผม ติชมเข้ามาได้เลยขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์ของเราโอเคครับผมสวัสดีครับ